เอาเรื่อง
พี่หนิงไปที่ คดีของเราก่อนเลยล่าสุด
คดีเราก่อน
ค่ะ
เห็นบอกว่าแซนเขาฟ้องเรากลับด้วย
ค่ะ
อันนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
เอ่อเรื่องราวเป็นยังไงอันนี้อันนี้ต้องเรียนด้วยความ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 เป็นจริงตอนนี้เลยว่าไม่ได้ยังไม่ได้ตามเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ที่มีมีประเด็นวันนั้นเนี่ยคือพี่ๆนักข่าวหลายๆคนก็โทรหาหนิงหนิงก็ไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะด้วยความที่ตอนเนี้ยวุ่นกับการตัดละครเพื่อจะออกอากาศแล้วหนิงเองเป็นคนตัดละครเองด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ก็ยังวุ่นอยู่เพราะละครก็จะตัด week ต่อ week ซึ่งหนิงก็จะบอกกับทุกคนว่าถ้าในส่วนของคดีเนี่ยเอ่อไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ให้โทรหาทนายตั้มเลยเพราะทนายตั้มเขาก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วอ่าฮะ
จริงๆพี่หนิงมีความลำบากใจอะไรไหมคะ
ในส่วนของหนิงใช่ป่ะคะไม่ไม่ไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากใจเลยเลยอะคือเอาจริงๆถ้าสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ออกมาแบบเจอพี่ๆพี่ๆไม่ได้ถามถึงหนิงก็ลืมไปแล้วว่ามีมีเรื่องตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมีอะไรให้หนิงต้องโฟกัสแล้วทำทำนะวันนี้เยอะกว่าเยอะไหนจะละคร
ค่ะ ค่ะ
on air ไหนจะธุรกิจใหม่ที่ทำกับวุ้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เรา มันมันกระทบ
จริงๆเรารู้สึกไงว่ามันไม่จบไม่สิ้นเพราะว่ามัน
เออ
พูดกันไปพูดกันมาอย่างเงี้ยตรงนี้เราเหนื่อยกับมันไหมหรือว่ายังไง
คือเอาว่ามันพอพอมันมีอะไรที่เราต้องทำณปัจจุบันเยอะมากนะตอนเนี้ยตัดละครธุรกิจที่จะต้องดูแล partnership ดูแลอะไรหลายอย่างเรื่องนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตัวหนิงเองหนิง มันมันไม่ได้เป็น priority ที่ที่หนิงให้ความสำคัญนะคะ
มีเครียดบ้างไหมแม่
ไม่ไม่เลยคือถ้าเนี่ยวันนี้ไม่ออกมาเจอไม่ได้ได้พี่ๆไม่ได้ไม่ได้มาอัปเดตมาถามอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็ไม่ได้เอาว่าไม่จำไม่ได้
จริงพี่หนิง
ใช่แล้วจริงๆต้องบอกว่าพอเรามีทนายทนายแล้วก็ไม่ใช่ทนายแบบ ก็ทนายเก่งมากคนนึงอะไรเงี้ยก็คือในส่วนของคดีหรือเรื่องกฎหมายก็ก็ให้ทนายเป็นคนจัดการดีกว่าก็คือโชคดีว่ามีทนาย
ค่ะ ไว้ใจอืม
ทราบว่าได้รับหมายเรียกอะไรบ้างหรือยัง
ไม่ในส่วนของหนิงเองนะตอนนี้หมายเรียกหรืออะไรที่บ้านหนิงยังไม่มีเอกสารอะไรมาเลยค่ะ
เอ่อขั้นตอนต่อไปมันคืออะไรคะพี่หนิงที่ที่เราจะต้อง คือเรื่องเรื่องมันไปยาวไปถึงไหนแล้วตอนนี้
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะโดยโดยรายละเอียดนี่ก็ต้องเป็นเป็นเป็นทนายตั้มอย่างเดียวเลยค่ะ
จริงๆหลังจากนี้ไปเราจะเลิกพูดถึงเขาเลยไหมครับ
จริงๆหนิงก็ไม่ได้พูดถึงเขาตั้งนานแล้วนะคะอือฮึ
แต่มันไม่ได้หนักใจสำหรับเรา
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
สู้ยิ้มสู้
เอ
ชิวๆชิวๆเนาะ
อ ต
เออ
ี
เออ
นี่ทำใจไหมคะว่าเรื่องมันอาจจะยืดเยื้อใช้เวลานาน
คือส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่มันมันใช้คำว่าคดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็ยืดเยื้อยาวนานอยู่แล้วแต่จะแค่ไหนก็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 ตามตามกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
ว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆคือถ้าวันเนี้ยไม่เจอพี่ๆอ่ะประเด็นเนี่ยมันยังเป็นประเด็นที่มันยังไม่ได้อยู่ในหัวหนิงเลยไงเพราะว่าวันเนี้ย ละครออนคืนนี้ เทปเพิ่งส่งไปเมื่อกี้นี่เองอะไรเงี้ยคือมันมันมันมีอะไรที่มันต้องทำนะนะต้องทำก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือเอาตามลำดับความสำคัญค่ะ
พอรู้ใช่ไหมคะว่าเรา
ทราบค่ะทราบก็คือทราบแล้วก็ก็คือแค่นั้นแล้วก็บอกว่าอ่ะเรามีทนายทนายจัดการเลยแล้วกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างทนายตั้มเองเขาก็จะมีทีมทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ฉะนั้นเราก็จะปัดความกังวลตรงนี้ออกไปได้เลย
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คดี
อ่ะอีกคดี
อ่า
เป็นไงแม่
<laughs> ทำไมพักนี้พัวพันแต่คำว่าคดี
กับกับกับลูกชาย กับลูกชายเราเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่หนิงทำไมถึงเกิด
เอ่อในส่วนของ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 เข้มเองเนี่ยหนูต้องบอกว่าต้องต้องรอให้น้องให้น้องคุยอะนะคะแต่แต่หนิงอะสามารถพูดได้ในส่วนที่ว่าหนิงมั่นใจในเด็กคนนี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นทางผู้จัดการเก่าน้องเข้มเป็นคนฟ้องเข้ม
คือคือโดย detail เนี่ยหนิงว่าเอ่อรอสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าในส่วนของของความรู้สึกที่ว่าอ่ะใครจะรู้สึกอะไรยังไงหนิงก็ต้องบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กดี
ค่ะ ค่ะ น้องน้องกังวลอะไรไหมพี่หนิง
คือคือโดย detail อะเอาเป็นว่าหนิงยังไม่ขออนุญาตอนุญาตพูดถึงเรื่องตรงนี้ละกันหนิงจะพูดได้แค่คำเดียวว่าเอาว่าหนิงอยู่ในวงการบันเทิงเนาะหนิงเป็นผู้จัดละครมาเนี่ยทำงานมาจะสิบปีในในมุมของผู้จัดละครหนิงกล้าที่จะพูดคำว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดี
อืม จ้ะ อืม จ้ะ
อืมอืม
แล้วฝั่งฝั่งตัวตัวน้องเองน้องน้องช็อกหรือน้องมีความรู้สึกแบบกังวลเครียดอะไรไหมพี่หนิง
เอ่อกังวลไหมหรอก็อาจจะอาจจะคิดในมุมว่าคนจะเข้าใจหรือเปล่าและจะเข้าใจในรูปแบบไหน
อืม ค่ะ
หนิงก็จะบอกน้องว่าเอ่อในในเรื่องของของสื่อหรือในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เราไม่สามารถที่จะไปไปควบคุมใครได้แล้วก็จะให้ใครเข้าใจในประเด็นที่เราต้องการให้เขาเข้าใจได้แ
อืม จ้ะ
อืม
ต่ขอให้เชื่อมั่นในความเป็นคนดี
อืม
และอยู่ในสภาวะของสิ่งที่ทำนะวันนี้ให้เป็นอย่างเงี้ยไปได้ตลอด
ค่ะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่หนิงว่านะมันต้องให้ให้เวลาในการพิสูจน์ความดีอะอยู่ที่ไหนอะมันก็คือดีต่อให้บางคนจะไม่เข้าใจมันก็ต้องรอระยะเวลาคือดีมันก็คือดีอะมันคือแค่นั้นเองแล้วหนิงก็มั่นใจในเด็กคนนี้ว่าเป็นเด็กดีค่ะ
อืม ส่วน ส่วนตัวพี่หนิงเองจะมีการเข้าไปช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำอะไรกับน้อง
ซัพพอร์ตอะไรไหม
เอ่อหนิงก็ช่วยดูแลตรงนี้อยู่ค่ะแต่ว่าในรายละเอียดก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าว่ายังขออนุญาตแล้วกันนะคะ
อืม
ในในส่วนของของที่ที่เมย์ออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งอันนี้หนิงต้องบอกว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้ว
จ้ะ
มันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหตั้งแต่หนิงว่าปีกว่าแล้วเรื่องนี้แล้วมันเคยเป็นข่าวมาทีนึงแล้วมันมันไม่ได้เป็นประเด็นใหม่อะไรค่ะ
เออ
พี่เมย์แค่แบบว่าออกมาพูดเพิ่มเติม
คือคือเหมือนกับอาจจะเป็นว่าเมย์เองอาจจะยังไม่ได้แบบว่าไปไปเจอพี่ๆนักข่าวแล้วก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องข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 องเรื่องการโกงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆประเด็นเนี้ยหนิงหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปไว้
ของคดี อืม
ปีกว่าจะสองปีแล้วอะค่ะเรื่องนี้เป็นข่าวเก่าค่ะอือหือ
จ้ะ นะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับพี่หนิง
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หนิง insert ก่อนนะคะ
ฮะ
insert แม่ต้องรีบกลับไปดูละครใช่ไหม
มันต้องเรียกกลับไป
ฮะ
รีบกลับไปดูละครใช่ไหม
ดูละคร เช็คเทป
เช็คเทปเพิ่งส่งเทปไปเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
ชิล
อ่ะสวย